สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์นะครับผม วันที่สามนะครับ เดือน เอ่อพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับผม วันนี้นะครับผมตอนเช้าๆก็จะพา เพื่อนๆนะครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ พามาชมบรรยากาศนะครับตอนเช้าเนาะฝนตกนะครับ ตกแต่เมื่อคืนนะครับผมประมาณเอ่อ เอ่อ ตีสามตีสี่นะครับ ประมาณนั้นนะครับผมเนาะ นะครับเอ่อ พอตอนเช้ามาก็ยังตกเหมือนเดิมนะครับดูบรรยากาศนะครับผม ดูไปที่โรงสีนะครับผมโรงสี ยังตกดีๆนะครับผมเนาะยังตกเหมือนเดิมนะครับผม ดูไปตรงโน้นตรงทุ่งนานะครับผมน้ำเต็มทุ่งเลยนะครับผมน้ำเต็มทุ่งเลยนะครับ นี่ครับผม บรรยากาศก็ฝนตกนะครับ ตกช่ำๆเลยนะครับผม นะ บรรยากาศนะครับผมตอนเช้าๆเนาะ นะครับ ลินนะครับลินยังลินเอ่อป๊อปป๊อปป๊อปนะครับผมเนาะ ลินยังลินป๊อปเลยนะครับผม ดูท้องฟ้าก็เออ ครึ้มๆนะครับวันนี้น่าจะตกเอ่อ ทั้งวันเนาะ คิดว่านะครับ ดูไปทางนู้นนะครับตกป๊อเป๊ะป๊อเป๊ะป๊อเป๊ะนะครับผมเนาะเอ่อตกดินเลยนะเห็นไหมทุกท่าน น้ำเต็มทุ่งเลยนะครับ ดูไปทางเฮือนบ้านสี เอ่อเขียวๆนะครับผมเนาะ เห็นไหม น้ำ เต็มเลยนะครับผมน้ำเต็มทุ่งเลยนะครับผมเนาะ ทุกท่านอาจจะมองเออทำไมมีแต่หลังคาหลังคาเนาะ ก็ถ่ายที่เอ่อ บนหน้า หน้าต่างนะครับผม ก็ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ดูไป เห็นไหมทุกท่าน ก็ไม่มีอะไรนะครับให้ชมบรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆเนาะฝนตกนะครับทุกท่านเนาะ ดูว่าน้ำเอ่อ เอ่อน้ำเต็มทุ่งยัง ก็ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ยังน้อยอยู่นะครับเห็นไหมทุกท่านเนาะยังน้อยอยู่ ยังไม่เยอะนะครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุก love ทุกไลค์หัวใจทุกทุกดวงนะครับผม กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับให้ เราได้เดินสู้กันต่อไปนะครับนะครับถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกล เราก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะครับผมเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับลงคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมและกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับผม สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะขอ ลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ